คิดหลายปานนั้นบ่จนบ่
เขาแล้วได้หัน
อืม
จือ
แล้วบ่
อืม
จนบ่จือ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่ก้องไอ้น้องเบิดทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ผู้ขา
มาสังสรรค์กินเหล้ากินเบียร์
มา มายามหมู่มายามหมู่จากว่า
ยามเซียวยามเซียว
เอ้าคือมาจิกจิก
จากที่ว่าหมู่นี่
มันบ่ทันแตก
เอาเงียงแนวนี้ไปได้บ่
บอกว่าจากหมู่นี่ประมาณ สามสี่ ปีแล้วบ่ได้เจอมื้อนี้คิดฮอดหมู่แห้งๆก็เลยว่ามายามหมู่หมู่นี่
เอามาถ่ายทางนี้
เราให้เลยนะ
นี่หมู่ของข่อย
หมูหักหมูแพง
เสี่ยวหมู่ฮักหมู่แพงนี่
แทงหัวใจเด้อแทงหัวใจ
งามบ่ โสดยังโสดเด้อเสี่ยวข่อยเด้อยังโสดเด้อ
อืม
มัฒนานะบ่
เป็นจังไดเบิ่งแล้วก็ฝากติดตามช่องเฮาเด้อหมู่เด้อพิมพ์แต้งแต้งแต้ง Channel แต้งคำพิมพ์เข้าไปช่องเฮ็ดนำกันร่วมกันกับเพิ่นมีหยังก็ติดตามซอยๆกันแน่เด้อมื้อนี้เราเราให้ใส่น้ำก่อนเนาะ
เอาน้ำก่อนมาใส่แน่
เออ
อืมเนาะ
โอ้โอ้น้ำลาย
เสี่ยว อย่าสิเล่นในโทรศัพท์ติ
ฮันเด้เฮ้ย้
เสี่ยวเอ ยเสี่ยว
อันก่อนใส่
ตายแล้วแนวนี้จะกระเบื้องเสี่ยวทางนี้นี่ติ
โอ้เสี่ยวเขางามเลยป้าแซ่บแห้งติแซ่บแห้งน้ำเราให้หวานๆแล้วก็มากองใส่ติ๊กกองใส่ติ๊กแล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็กินแซ่บภายในเคยกินแหละ
แซ่บ ใครเคยกินแกมกับข้าวจีบ่เราให้เราให้แกมกับข้าวข้าวจีมีบ่กินไม่คิ้วใส่เนี่ย
นำ
อีหยัง
อืม
ใครเคยกินแน่ข้าวจีแกมกับเราให้
ข้าวจี นี่ข้าวจีข้าวจี
ใส่ในที่น้ำก่อนนี่ใส่
ใส่ลงลองจิ้มเบิ่ง
เอออ่ะเออเออ
นี่นี่บ่จังซี่บ่
หัวเด้อ
เป็นจะไดเป็นจะไดแสบบ่
แซ่บได้พ่อแม่พี่น้องแซ่บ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 ลองลองมึงตีลองมึงนี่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 
เออ เราให้เราให้
เด้อนี่ก็แซ่บอยู่ติ
ย่อเราให้มาตีย่อเราให้มาตีหุ่นเราให้มา
เอ้า เราให้
อื้อหื
เออนี่ได้เอ้าเราให้จะได้มันใกล้แล้ว
อ
เอามาตั้งพี่
เพื่อน อ่ะ
เออเออจังสี่แม่เ
เออ อ่ะ
นี่
ออ
เขากองน้ำมันออกออกจากนี่นี่กองกองกองใส่นี่ใส่ติ๊กนี่
เอาน้ำก่อนมาลงมาพี่
แล้วก็แล้วก็เย็นใส่จอก
น้ำก่อนหายใส่
เย็นใส่จอกแล้วก็เอาน้ำน้ำแข็งใส่
โอ้ย เซียวกับคักไอ้ดีเว้ยมัน
แล้วก็มากินคันอยาก
สไป
คันอยากแซ่บรีรอพี่น้องคันอยากแซ่บรีรอพอจะบ่เคยกินบอกหมูกองไอ้น้องนี่นี่นี่เอาแบบนี้เด้อคันอยากแซ่บแซ่บแบบพิเศษนี่แล้วก็จังซี่
เขาจี้แกมกับเราให้เดี๋ยวเอ้ยซ้ำกินหมักสมหมักขาม
อื้อหือ
อยู่เส้นเดียว
บ่แม่นสมบ่แม่นขมมันสิได้รสชาติแบบหวานๆข้าวจีมันถึกน้ำมันก็นุ่มติเนาะพี่น้องเนาะอื
อ จะว่าจะบอกว่าเออคลิปกับซับนี่เด้อจะไฟถามว่ากดไลค์กดแชร์ติดตามเบิ่งนี่จะบอกที่
อันเดี๋ยวบ่าวบ่าวแล้วได้ยินหมดอยู่ในนี่นี่
อ้าวเจ้าก็บอกว่ามันสุดตี
ก็บ่มีหยัง ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนคันว่ามักคันว่าถูกใจอัน หมู่กล้องไอ้น้องเฮาเห็นแล้วก็กด Subscribe ให้แน่คันบ่จัก Subscribe ก็ กดหัวสีไข่ซับซับซับหัวสีไข่ให้แน่
ยังมีดี
เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามช่องเฮาแน่
มาทางไหนมา
เอาจะค้ำก่อนไปก่อนจากคำเจ้ามามาผู้สาว
มามาปรึกษา
อือลืมผู้สาวนี่
เออโอ้ยตายเลยเนาะ
เอาเด้อเด้อ
กด subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อ อันสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจขอให้ติดตาม
ขอขอบใจหลายๆ
สุขะเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบาย เท่านี้แหละ